จากช้างไปดูช้างน้ำหอมวันเนี้ยน้ำหอมตัวเล็กๆนี้ดูช้าง ดูช้าง ดูช้างน้อยกับแม่ ช้างช้างช้าง ช้างบันสดอ ช้างช้าง ตัวใหญ่ ใหญ่มากเด้อ ถ่ายรูปหน่อย ทำช่องทำช่อง งานยาวชื่ออะไรเนี่ย
ปลาป๋องครับ
มันชื่ออะไรเนี่ย
อะไรครับ
ตัวเนี้ย
ป๋องครับ
ป๋องนะ
ครับ
ป๋องสุดหล่อ อ๋องายาวเลย งายาวเลยป๋องป๋อง ป๋องบันสดอ แบกของไม่ให้กิน โอ้สายเชือกสุดร้องเลยตัวละรอ นี่ตัวเล็ก เห็นไม่ได้ ทำอะไรพี่
อ้อยให้
ต้องเลาะออกเหรอ
ครับ
เอาเอาตัวไหนให้มันกิน เอาตัวนี้เหรอ
ตัวนี้ครับตัวกินได้หมดเลยครับ
อ๋อ อ๋อกินได้หมด มีงานไหมพี่ช่วงเนี้ย
เงียบเหงาเลยครับไม่มีอะไรเลยครับ
<laughs> เอามาจากไหนไอเนี่ยย้ายมาจากไหนกลับมาจากไหน
มาจากเชียงใหม่ครับ
เชียงใหม่นะ
ครับ
อ๋อ กลับบ้านเราเนาะ
ครับ
กลับบ้านเราก็อย่างมากก็มีหญ้าพวกนี้ให้มันกินอยู่
นี่ก็ไปซื้อเอาครับ
อ๋อเท่าไหร่พี่ซื้อมาเท่าไหร่
ก็อันนี้ไป ไปซื้ออ้อยที่เขารู้นะครับ
อ๋อซื้อถูกๆเนาะ
ครับ
ที่บ้านก็มีกล้วยอยู่บ้าน
เนี่ย
ว่าจะบอกไปเอาอยู่เยอะอยู่ข้างหลัง
ไกลไหมครับ
บ้านเถ้าแก่เจ๊งอ่ะ มีกล้วยอยู่ข้างหลังอ่ะ
อ๋อที่พวกผมไปเอาต้นมะพร้าว
มันมีข้างในมันมีอีกเยอะน่ะ
ครับ
เห็นไหมเห็นกล้วยไหม
เห็นอยู่ครับ
อ่าไปเอาเลยนั่นน่ะให้ไปขอเลย
วันก่อนก็
มะพร้าว หมดแล้วมั้งเหลือกล้วยข้างหลังอ่ะมัน มันไม่ได้ทำอะไรกล้วยเนี่ยใช้ใบ กล้วยอะไรไม่รู้ข้างหลังสุดเห็นไหม
ต้นสูงๆนะครับ
นั่นแหละ นั่นแหละลุงไปเอาเลย ไปขอเลย
ครับ
ตัวอะไรพี่ตัวเนี้ยถ้าขายเป็นขายเท่าไหร่
นี่เป็นสิบล้าน
สิบล้านเหรอโอเค ถามไม่งั้นแหละ <laughs> เผื่อมีใครสนใจแต่งานสวยเนาะ งานสวย
มีช้างดารา
อ๋อ
ช้างพระพาย
อ๋อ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 ทางพาย อืม อยากดูมาดูที่ไหนที่บ้านอะไรเนี่ยที่ไหน
ที่ที่นี่ครับ
อ่า
ที่นี่ชื่อไอ้ พายเอกสิทธิ์กับพายป๋องครับ
อ่า
มีมีช่องยูทูบ
หมู่หมู่บ้านนี้บ้านอะไรครับผม
นี่เหรอครับ
ครับที่เนี่ย
นี่บ้านโชค
บ้านโชคบ้านโชคอำเภออะไร
เขา
ขวาวศิรินเนาะ
ครับ
อ๋อใครอยากมาดูมาดูได้เนาะได้ไหม
ได้ครับ
มาเที่ยวได้เนาะ มาเที่ยวมาดูช้างได้
ได้ครับ
บ้านโชคสะดอ ขวาวศรีนรินทร์ ช้างสวยให้ดูไม่ต้องไปไกล กำลังน่ารักเลยเนาะ ตัวเล็ก ชื่ออะไรพี่ตัวเล็ก
น้ำหอมครับ
น้ำหอมอ๋อ ตัวผู้ตัวเมีย
ตัวเมียครับ
โอ้โชคดีอะได้ตัวเมียเนี่ย <laughs> ยิ่งโชคดีกว่าได้ตัวผู้นะช้างเนาะ
ครับ
ได้พันเดย์ได้ตัวเมีย ทั้งดารา นะใครจะซื้อสิบล้าน งาสวยด้วย อ่าสุดหล่อเดี๋ยวดูกล้ามดิดูกล้ามดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งใส่เสื้อ โชว์กล้ามหน่อยแฟนคลับผมอยากดูเงี้ยกล้ามเป็นมัดเป็นมัดเลยนู่นน่ะว้า น้ำหอมใช่ไหมตัวเล็กเนี่ย
ครับ
แม่ชื่ออะไรแม่
เอ่อแป้งล่ำครับ
โอ้ยกล้ามเป็นมัดเป็นมัดดูสิ เหงื่อไหลหยดติ้วติ้งติ้ง <laughs> ไอ้สองตัว
เอ่อนงรักอยู่ฝั่งซ้าย
อ๋อนงรัก
ถุงเงินฝั่งขวาครับ
ว้าถุงเงินตัวนั้นน่ะแม่ตัวนั้นน่ะ
อุทัยครับ
อุทัยไอ้ตัวเล็กอ่ะ
ถุงทองครับ
ถุงทองนี่น้ำหอมตัวน้อยออกได้กี่เดือนนะน้ำหอม
เกือบสองเดือนมาแล้ว
สองเดือนแล้วเหรอน้ำหอมตัวเมียด้วยโอ้ยโชคดีด้วย ไอ้ตัวเมีย โชคดีจังเลยได้ตัวเมีย อ่าใครอยากดูช้างครับผม น่ารักน่าชังเลยเนี่ย น้ำหอม คนเลี้ยงก็หล่อกล้ามเป็นมัด ถ้าสาวสนใจก็ บันโชคบันสะดอ กลับแล้วน้ำหอมกลับแล้ว น้ำหอมเอ้ยกลับแล้วนะ ไม่ได้เอากล้วยมาให้กินเลยน้ำหอมเอ้ย กลับแล้วเดี๋ยวแว้นกลับแล้ว